ฝ้าจากสารสเตียรอยด์คืออะไร ทำไมแรกๆใช้แล้วขาวใส แต่หลังๆฝ้าขึ้นเพียบ วันนี้พบคำตอบกันค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะ กับเรื่องของฝ้าอันนี้ลูกค้าสอบถามเข้ามาค่ะ ว่ามีอาการแพ้สาร แต่สารที่ใช้เนี่ยน่าจะเป็นสารสเตียรอยด์ วันนี้เราจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะว่าฝ้าสเตียรอยด์มาได้อย่างไร คำว่าสารสเตียรอยด์ส่วนมากแล้วก็จะอยู่ในครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่ไปดูแลฝ้าดูแลสิวนะคะ อ่ะทีนี้กระบวนการหรือกลไกของเขาทำเนี่ยอะไรกับผิวเราบ้าง การใช้ก็เพื่อกดภูมิไม่ให้โรคต่างๆเนี่ยมันแสดงออกมา การใช้ก็เพื่อบรรเทาอาการอักเสบทั้งหลาย ซึ่งคุณหมอเท่านั้นนะคะถึงจะจ่ายได้เพื่อบรรเทาอาการอักเสบ สิวอักเสบหรือว่ามีอาการอักเสบที่ผิวหนัง แต่การใช้ห้ามใช้เยอะเกินไป ห้ามใช้เป็นวงกว้าง และไม่ใช้ติดต่อกันยาวๆนานๆ อ่ะทีนี้เนี่ยผลเสียมีไหม แล้วเวลาที่ใช้ไปเนี่ยทำไมฝ้าถึงจางอ่ะต้องบอกว่าตัวสารสเตียรอยด์เขาจะเข้าไปยับยั้งสารเคมีซึ่งเป็นสื่อกลางในการกระตุ้น เม็ดสีเมลานิน ทีนี้หน้าเราจึงดูใสขึ้น ฝ้าจึงดูจางนะคะ จึงทำให้แรกๆเวลาใช้ เราจะเห็นผลเลยว่าขาวใส ผิวดี ผิวแข็งแรง สิวยุบ แต่เมื่อเราติดสารแล้วใช้เยอะๆเข้า เพราะรู้สึกว่าใช้น้อยเริ่มไม่เห็นผล หยุดใช้สิวก็ขึ้นฝ้าก็มา จึงเริ่มทาเยอะขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นเมื่อคุณใช้ติดต่อกัน เป็นเดือน และใช้เยอะๆเข้านะคะ หนักมือเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิวเห่อค่ะ พอหยุดใช้ปุ๊บสิวเริ่มเห่อตีออกมาละ เพราะตัวภูมิคุ้มกันที่เขาไปกดเอาไว้เนี่ย มันกลับมาแล้ว ทำงานหนักขึ้น สิวก็ผุดขึ้น สิวก็เห่อ สิวอุดตันก็มา หน้าก็แห้ง ผิวก็เหี่ยว รวมไปถึงรูขุมขนก็กว้างด้วย และผิวแห้งกร้าน สิ่งที่เกิดขึ้นอีกคือผิวบางมากๆนะคะ จะเห็นเป็นเส้นเลือดเลย ออกไปเจอแดดจะหน้าแดงก่ำ เห่อแดงไปเลยนะคะ ใครที่เคยสังเกตเห็นแบบแดงเป็นลูกตำลึง เขาเรียกว่าแดงแบบมะเขือเทศสุกแบบนั้นเลยค่ะ สุดท้ายฝ้าก็เลยขึ้นด้วย และกลายเป็นปื้นๆ แบบนี้นะคะ จึงบอกว่าพอหยุดใช้ทำไมฝ้าขึ้น แรกๆทำไมขาวใส ก็เพราะเขาไปกดภูมิของเรา ไปยับยั้งตัวเม็ดสีเมลานินตรงนั้น แต่พอที่เราใช้เยอะขึ้นเยอะขึ้น ผิวเราบางค่ะ พอผิวบางไวต่อแสง แน่นอนฝ้าก็มาเพียบมาพลึบเลยคราวนี้ ทีนี้ถ้าเกิดเหตุแบบนี้จะทำอย่างไร ยังไงเราจะต้องหยุดใช้นะคะ ไม่สามารถจะใช้ยาวใช้ตลอดไปได้ เพราะยิ่งใช้น้อยละ กลับไปใช้ปริมาณเดิม มันจะไม่เห็นผลแล้ว คุณจะมีแต่ใช้หนักมือขึ้นหนักมือขึ้นไปเรื่อยๆ จนกระทั่งกลายเป็นผิวติดสาร ดังนั้นต้องค่อยๆถอยออกมา จนกระทั่งหยุดใช้ได้ แล้วก็ดูแลผิวหน้าเราให้แข็งแรง สิ่งที่เกิดตอนนี้พอผิวติดสารมันจะแพ้ง่าย ระคายเคืองง่าย ออกไปเจออะไรก็จะเห่อแดง ใช้อะไรที่เคยใช้ได้ก็จะแพ้ แบบนี้นะคะ เราต้องดูแลรักษาให้ผิวเราแข็งแรงซะก่อน พอหยุดใช้ครีมมีสารตรงเนี้ย ก็กลับมาใช้ดูแลเป็นกระบวนการที่ปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ดูแลตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นเลยนะ การล้างหน้า ล้างหน้าไม่เอาสารซัลเฟตหรือสาร เอส แอล เอส เพราะว่าตัวเนี้ยยิ่งชะล้างทำให้ผิวเราแห้ง แนะนำเลยค่ะ ตัวล้างหน้านะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ที่เราแนะนำสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ตัวนี้จะปรุงจากน้ำมันธรรมชาติ ทำให้ล้างหน้าเสร็จเนี่ย feeling หน้านุ่มๆ จับไปในหน้านิ่มมากเลย และยังมีว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล และน้ำผึ้ง ที่ช่วยลดสิวลดฝ้าด้วย เด็กก็ใช้ได้นะคะ ตัวแรกเลยล้างหน้าเป็นตัวนี้ ถัดมาการบำรุงต้องลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัยก็จะแนะนำเป็นที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ฝ้ากระจุดด่างดำ ความหมองคล้ำ ริ้วรอยก็ได้ด้วย ผิวแห้งกร้านได้ด้วย เพราะยังมีแซคชาไลไอโซเมเลตที่ช่วยเติมน้ำให้กับผิว กักเก็บน้ำได้ถึง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง มีไฮยาลูรอน มีตัว Wrinkle Fill ที่ช่วยเติมเรื่องของริ้วรอยร่องลึกๆต่างๆให้ตื้นขึ้นมีคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ แล้วก็มีตัวอัลลาโทอินช่วยฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ วิตามิน บี สาม บี ห้า ช่วยลดอาการแสบแดง อาการระคายเคืองเวลาออกแดด ตัวนี้จะใช้เช้าเย็นค่ะ เซรั่มตอนเช้า ทาแล้วเราก็ตามด้วยกันแดด ตอนเย็นหลังล้างหน้าเสร็จให้ทาเซรั่มรอบแรกทั่วใบหน้า รอบสองทาซ้ำจุดที่มีฝ้ามีกระ ตรงไหนที่ฝ้ามันเด่นชัดนะคะ เห็นละเป็นรอยฝ้าไม่ว่าจะโหนกแก้มสันจมูก หนวดหรือว่าหน้าผากต้องทาซ้ำด้วยในตอนกลางคืน สุดท้ายกันแดดที่ดีต้องมีนะคะ แนะนำตัวนี้ค่ะ บี บี กันแดด KETHY เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวก ที่กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แสงสีฟ้าแบบไม่มันไม่เหนียวไม่วอกไม่เยิ้ม ตัวนี้เข้าได้ทุกสีผิว ทาซ้ำระหว่างวันก็ได้ด้วย ได้ความออร่ากระจ่างใสในขนาดใหญ่บึ้ม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ นี่เลย ทาแบบคุ้มจริงๆ เพราะว่าการทากันแดดทาน้อยคุณจะไม่เห็นผล กันแดดไม่ได้และยิ่งผิวบาง อ่า แดดมาปุ๊บฝ้าคุณก็ขึ้น ก็ต้องทากันแดดเป็นประจำทุกวันนะคะ นี่เลยแนะนำนะคะ ขนาดใหญ่บึ้ม ร้อย กรัม สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ถ้าสนใจเป็นชุดก็จะมีเซรั่มนะคะ แล้วก็มีบีบีกันแดดและสบู่ ชุดนี้เซตนี้ราคาพิเศษ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ เมื่อซื้อครบ สี่ร้อย บาทขึ้นไป อันนี้เราแถมเป็นกำลังใจให้กันค่ะ น้องปุ๊กปิ๊กก็คือจะเป็นตุ๊กตาล้มลุก ความหมายดีๆนะคะ เมื่อล้มแล้วเราก็ลุกขึ้นมาได้ เมื่อเราท้อแท้หรือหมดกำลังใจ ล้มไปแล้วลุกให้ไวค่ะ เหมือนตุ๊กตาล้มลุกเนี่ยดีดปุ๊บล้มปุ๊บเขาก็ลุกขึ้นมาเลยนะคะ ค่ะ ทำต่อสู้ต่อเหมือนฝ้าเหมือนสิว หรือว่าเหมือนผิวหน้าเราเนี่ยแหละค่ะ เมื่อเจอปัญหาเราก็ต้องรีบกลับมาแก้ไขทุกอย่างมีคำตอบมีทางแก้นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่ค่ะ ขอบคุณค่ะ